นี่นะคะเมนูสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นขนมจีนนะคะทุกคน มีขนมจีน มีมะละกอดองนะคะมี ห่อหมกปลาแก็ปหมูมีไข่ต้มนะคะมี ผักลวกนะคะนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง Maenu Channel ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนวันนี้ยังเต เห็นนะคะก็มีขนมจีนน้ำยานะคะอีกแล้วนะคะมันเป็นของชอบนะคะไม่ติดตำปลื้อได้นะก็เนี่ยวันนี้มีอย่างเตเห็นเลยค่ะมีไข่ต้มมีแก็ปหมูนะคะมีนี่ห่อหมกปลาค่ะทุกคน ห่อหมักๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีมะละกอดองค่ะทุกคนไม่ทราบว่าทุกคน รู้จักไหมนะคะเคยกินไหมแต่เหมือนว่า ภาคใต้น่าจะรู้จักกันดีนะทุกคนนะ ค่ะทุกคนนะคะตอนนี้นะคะก็มีเด็กนะคะกำลังมายืนวัวรออยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่า ขออนุญาตทุกคนด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีเด็กข้ามาส้นนะคะเล็กน้อยนะคะเอาสวัสดีค่ะทุกคนก่อนเด้อ ไว้สวยๆสวัสดีค่ะ เออโอเค ค่ะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เป็นคุณแม่นะคะอยู่กับ ลูกสาว ก็ใจยุ่งยุ่งตะกี้นะคะ ค่ะ
ด้วยไหม ด้วย ด้วย ใจ
โอ้ ชื่นใจ
กินน้องด้วย
อ่ะ นี่ค่ะ เอากันนมไม้เด็กกันนิดอ่ะ แก็บหมูแก็บหมูทุกคน
เนี่ย
นี่ค่ะทุกคน ห่อหมกปลา นี่ค่ะ หลอกกอดองทุกคน เป็นมะละกอดอง อืม
บ๊ายบาย
นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นผักหวานนะคะ ผักหวานต้มกะทินะคะทุกคนนะ ผักหวานต้มเต นวลเรียกว่าผักหวานต้มเตนะทุกคนนะ แต่ว่าแบบผักกลางผักอะไรก็คือว่าผักหวานต้มกะทินะทุกคน
No. No. No.กันก่อน No. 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 ไม่ไม่ไม่ ไม่เอาเลย No. No. No.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหนูก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะฝาก กดlike กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Maenu Channel ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูเองก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับเด็กเล็กน้อยนะคะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ จะสวัสดีอีกแล้วมาอ๋อสวัสดีค่ะทุกคนก่อนเลย สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ฝากช่วยติดตามช่อง Maenu channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย